อืม โดนข้างหน้านี่
มา วู้ฮู้ ไปอยู่ตรงนี้ เออ มาข้างหน้าดิสู
แป๊บนึงนะแป๊บนึงผมยิงไอ้ตัวอยู่บนเกาะก่อน ยิงโดนนัดเดียวเอง
นั่น มันอยู่ตรงหน้าประตูแล้ว
แป๊บนึงครับแป๊บนึงแป๊บนึงผมเคลียร์ตัวปืนใหญ่ก่อน โอเคตายแล้วตายแล้ว
โดนนั่นน่ะ โดนนั่นน่ะ โอ้โห มาใกล้ๆดิสูมาใกล้
เดินมาอีกครับ ออกมาอีก
มาใกล้ๆดิสู อุ้ยแล้วมันอยู่หลังไอ้นั้นด้วยนะ มันไม่ออกมาด้วยนะดูดิ
ไม่คุณต้องถอยลงมาในน้ำครับระยะคุณกับมันยังไม่ห่างพอ มันห่างยังแบบว่าถ้าวัดแล้วมันยังไม่ถึงอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว ออกมาไอ้สู ทางนี้ทางนี้
อ่ะมาเดินขึ้นบนครับ
เฮ้ย โอ้โห คุณยิงได้ปะ
มา
ได้ใช่ปะ
ได้ได้ ยิงหมดแหละผมอะ
เออ เต็มหน้าไปดิ โอ้ย โดนล็อกแล้วนั่นน่ะ โดนล็อกแล้ว โดนล็อกแล้วลูก เออ เอาไปอีก เออ เอาไปอีก สวย ดีมากเลยครับพี่ สุดยอดเลยครับผม เต็มหัวไปเลยครับพี่ สุดยอดเลยครับพี่ โอ้โห ไม่มีใครสุดเท่าพี่แล้ว
ลูกกระสุนจะใกล้หมดแล้วเนี่ย
ฮะ อุ้ยที่ผมมี9ลูก
เอามาใส่ถังไว้เลยก็ได้ครับ
มันล็อกแล้วเหรอ มันจะเดินกลับไหมอ่ะ
อีกแป๊บหนึ่งอะทันอยู่ครับ กลับแล้วกลับแล้ว
เอ้ยอย่ากลับมานี่อยู่ยังอยู่ เออ มาดี อยู่นี่ครับโส เออ ล็อกไปดิ ยืนงงในดงตีเหรอ
เรียบร้อย จบสักที
สุดยอดเลยครับ
เดี๋ยวผมย้ายที่จอดเรือให้มันใกล้ๆเก็บของก่อนแป๊บ
โอเค ได้ครับ
มันจะมีกุญแจอยู่อันนึงครับมันจะเป็นเหรียญกลมๆนั่นแหละครับ
มีถุง
เอาไป ถุงเก็บไปก่อนเลยก็ได้ครับมันเป็นถุงทอง
อ๋อ
เหรียญกลมๆเอาไปเปิดตรงประตูครับ
โอเคครับ ครับ ผมเอาไปเปิดแล้วนะ
ค่ะเปิดเลยเปิดเลย
สวดยอด ประตูจงเปิด โอ้โห สมบัติเต็มเลย
ครับผม
จะรวยกันไหมนี่ โอเคครับ
ต้องอัด